ครั้งที่สามร้อยเก้าสิบสอง
พวกภิกษุอาคันตุกะจึงกล่าวว่า ถ้าพวกภิกษุผู้พูดเช่นนี้จะมีสักร้อยหรือสักแสนรูปก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่ละความเห็นนั้น สวรรค์ก็ดี มรรคก็ดี เป็นอันพวกเธอห้ามเสียแล้ว แสดงให้เห็นว่าผู้ที่มั่นคงในข้อปฏิบัติในเหตุผลที่ถูกต้องจริงๆนั้นไม่ถือจำนวนมาก แต่ถือในเหตุ และในผลของการปฏิบัติ ท่านกล่าวต่อไปว่า ภิกษุอื่นผู้เป็นเช่นนั้นแล เมื่อบอกกรรมฐานย่อมบอกอย่างนี้ เธอชื่อว่าได้ยกกระเบื้องสามอัน วางบนเตาไฟสามเตา ด้วยจิตเช่นนั้น ก่อไฟไว้ภายใต้แล้ว ทำอาการสามสิบสองของตนให้บังเกิดขึ้น ใส่วางลงบนกระเบื้อง พลิกกลับไปมาด้วยไม้ คือจิตนั่นเอง พึงบริโภค เมื่ออาการสามสิบสองนั้นไม่ไปอยู่ อาการใดเกิดเป็นขี้เถ้า เธอก็ใช้ปากเป่าอาการนั้นออกไป ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ สมณะนี้ชื่อว่าทูตะปาปะ ได้ขัดเกลาบาปแล้ว มีท่านผู้ฟังสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ในเรื่องนี้
สงสัยครับที่ ภิกษุอคันตุกะ กล่าวกับ ภิกษุ เจ้าถิ่นกับ อุบาสกนั่นนะ ว่าถ้าท่านเชื่ออย่างนี้แล้วสวรรค์นิพพาน พวกท่านจะไม่ได้ เอ๊ะทำไมก็ผู้ที่ เคารพผู้ที่ไม่ใช่เป็นพยบุคคลแต่ไปเข้าใจผิดว่าเป็นพยบุคคล ขณะที่ท่านถวายทานก็ดีขณะที่ท่านบริจาคทรัพย์สร้างเจดีย์ก็ดีไป บริจาคซื้อทองอะไรต่ออะไร มาทำศพของท่านก็ดี จิตขณะนั้นมันเป็นกุศลทั้งนั้นนี่ครับทำไมว่าจะห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานด้วย
กุศลอื่นนะคะ ไม่ทำให้พ้น ภพภูมิต่างๆได้เลย และโดยเฉพาะถ้ายังเข้าใจผิด คิดว่าที่ปฏิบัตินั้นถูกแต่ความจริงผิด เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เมื่อไม่ทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ย่อมเกิดในอบายภูมิได้ ยังไม่พ้นไปจากอบายภูมิเลยค่ะ ก็ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอริยบุคคล อกุศลกรรมก็ยังเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิในอบายภูมิได้ ผู้ที่จะพ้นจากอบายภูมิก็มีแต่พระอริยบุคคลเท่านั้นนะคะ และก็ยังมีความเห็นผิดอยู่ ก็ยังคงวนเวียนไปในภพภูมิต่างๆนั่นเองค่ะ ยังไม่สามารถที่จะดับอบายภูมิได้ ใครก็ตามจะมีกุศลมากน้อยสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าแล้ว ก็ยังไม่พ้นจากอบายภูมิ ถ้ายังคงมีความเห็นผิดอยู่ ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่เข้าใจว่าเป็น เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะดับอบายภูมิได้ ข้อความในอรรถกถานี้นะคะ ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า การอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องยากไหมคะ เป็นเรื่องละเอียดไหม ที่อุปมาว่า ได้ยกกระเบื้องสามอัน วางบนเตาไฟสามเตาด้วยจิตเช่นนี้ ก่อไฟไว้ภายใต้แล้ว ทำอาการสามสิบสองของตนให้บังเกิดขึ้น ใส่วางลงบนกระเบื้อง พลิกกลับไปมาด้วยไม้คือจิตนั่นเอง พึงบริโภค เมื่ออาการสามสิบสองนั้นไหม้ไฟอยู่ อาการใดเกิดเป็นขี้เถ้า เธอก็ใช้ปากเป่าอาการนั้นออกไป ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ สมณะนี้ชื่อว่าทูตะปาปะ ได้ขัดเกลาบาปแล้ว ยากหรือง่ายคะ ต้องใช้ความเพียรมากหรือน้อย ในการที่จะพิจารณากลับไปกลับมาโดยละเอียด ถ้ามีการติด มีการยึดถือ อาการใดเกิดเป็นขี้เถ้า เกิดเป็นอุปกิเลส เกิดเป็นความติด เกิดเป็นความพอใจขึ้น เธอก็ใช้ปากเป่าอาการนั้นออกไป หมายความว่าจะต้องขัดเกลาอย่างยิ่ง ด้วยปัญญาที่รู้ชัดรู้จริง ในสภาพธรรมะที่ปรากฏ หลายท่านทีเดียวนะคะ ที่มนสิการหรือว่าพิจารณาเริ่มด้วยอาการสามสิบสอง แต่ว่าแม้กระนั้นก็ตาม ก็จะต้องรู้ลักษณะของอาการสามสิบสองโดยปรมัตถะ เหมือนกับ ได้ยกกระเบื้องสามอัน วางบนเตาไฟสามเตาด้วยจิตเช่นนี้ ก่อไฟไว้ภายใต้แล้ว ทำอาการสามสิบสองของตนให้บังเกิดขึ้น ใส่วางลงบนกระเบื้อง พลิกกลับไปมาด้วยไม้คือจิตนั่นเอง เมื่ออาการสามสิบสองนั้นไม่ไฟอยู่ ด้วยการพิจารณาด้วยการ สามารถที่จะรู้ในลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรมของอาการสามสิบสองนั้น อาการใดเกิดเป็นขี้เถ้า เป็นความติด เป็นความพอใจ เป็นกิเลสเกิดขึ้น เธอก็ใช้ปากเป่าอาการนั้นออกไป เนี่ยค่ะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจริงๆในการพิจารณาสภาพธรรมะแม้ว่ามนสิการะในอาการสามสิบสองก็จะต้องรู้ในสภาพที่เป็นปรมัตถธรรม ที่มีลักษณะปรากฏรู้ว่าเป็นรูปแล้วยังต้องละการติดการยินดีพอใจการยึดถือในลักษณะของปรมัตถธรรมที่ปรากฏ เพราะเวลานี้นะคะ จะกล่าวได้ไหมคะว่าปรมัตถธรรมไม่ปรากฏ ถ้าไม่มีปรมัตถธรรมเกิดขึ้นปรากฏจะไม่มีอะไรเลยสักอย่างในโลกนี้ เสียงที่กำลังปรากฏก็เป็นปรมัตถธรรม หรือว่าผมขนเล็บฟันหนังก็เป็นปรมัตถธรรม แต่เมื่อเคยยึดถือผมขนเล็บฟันหนังเป็นตัวตนเป็นกายของเรา ก็จะต้อง ระลึกรู้ลักษณะในขณะที่ผมปรากฏขนปรากฏเล็บปรากฏหนังปรากฏเหล่านั้นรู้สภาพความเป็นปรมัตถธรรมของส่วนที่เคยยึดถือว่าเป็นกาย และแม้ว่าจะระลึกรู้นะคะซึ่งทุกท่านระลึกได้ทันทีในขณะนี้ที่ผมที่ขนที่เล็บที่ฟันที่หนัง แต่ยังติดยังยึดถือยังยินดีในอาการของปรมัตถธรรมที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้การอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะก็เพื่อให้รู้จริง ในสภาพปรมัตถธรรมนั้นจนสามารถที่จะละการยึดถือความติด ความยินดีในสภาพของส่วนที่เคยยึดถือว่าเป็นกาย แต่ว่าโดยสภาพความเป็นปรมัตถ์แล้วก็มีลักษณะของปรมัตถธรรมเท่านั้นที่ปรากฏ แต่ทั้งๆที่ลักษณะของปรมัตถธรรมเท่านั้นที่ปรากฏ ก็ยังยึดถือได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่อบรมเจริญเพียรที่จะรู้ให้ชัดขึ้นจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์ในสภาพความเป็นจริง ของปรมัตถธรรมนั้นได้ ข้อความต่อไปมีว่า คำที่เหลือพึงให้พิสดารโดยนัยยะก่อนนั้นแล อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งเป็นข้อความต่อไปในอรรถกถามีว่า ภิกษุอีกรูปหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุวางถาดใบใหญ่ลงด้วยจิตนั้นเอง ประกอบเนยเหลวเข้า แล้วยังอาการสามสิบสองของตนให้เกิดขึ้นด้วยจิตนั้นเอง ใส่อาการสามสิบสองนั้นลงบนเนยเหลวนั้น ละลายอาการสามสิบสองที่ตนผสมเนยเหลวเข้าแล้วขยำอยู่ ฟองน้ำก็ฟุขึ้นเบื้องบนของอาการสามสิบสองที่ละลายอยู่ ภิกษุพึงบริโภคฟองน้ำนั้น ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ พวกเธอทั้งหลายก็จักชื่อได้ว่าได้บริโภคอมตะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ประกอบเนยเหลวเข้าแล้วยังอาการสามสิบสองให้เกิดขึ้นใส่อาการสามสิบสองนั้นลงบนเนยเหลวนั้นละลายอาการสามสิบสองที่ตนผสมเนยเหลวเข้าแล้วขยำอยู่ ต้องใช้ความเพียรที่จะรู้ลักษณะของปรมัตถธรรมของอาการสามสิบสอง แล้วก็ละคลายการยึดถือ ปรมัตถธรรม ที่เป็นสภาพของรูปที่เป็นกายที่เคยยึดถือนั้นด้วย ต้องใช้เวลานานไหมคะ เวลานี้ลักษณะของปรมัตถธรรมปรากฏไม่ใช่ไม่ปรากฏ และความรู้ก็มีว่าเป็นเพียงลักษณะอ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนแล้วแต่ลักษณะของอาการที่ปรากฏ แต่ถ้าความรู้ยังไม่สมบูรณ์ที่จะเป็นวิปัสสนาญาณนะที่จะประจักษ์ในสภาพที่ไม่ใช่ตัวตนแล้วย่อมยังคงยึดถือลักษณะของปรมัตถธรรมที่เป็นอาการสามสิบสองนั้น ว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ซึ่งท่านผู้ฟังจะเข้าใจได้นะคะ ถึงความต่างกันของการอบรมเจริญ สมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาแม้ว่า กรรมฐานของสมถะและวิปัสสนา บางกรรมฐานนั้น เป็นกรรมฐานเดียวกันเช่นในเรื่องของอาการสามสิบสองเนี่ยค่ะในสมถะภาวนาก็มีแล้วก็ในปฏิกูลมนสิการะบัพพะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็มี แต่ว่าการเจริญโดยนัยยะของสมถะกับการเจริญโดยนัยยะของวิปัสสนานั้นต่างกัน ซึ่งท่านจะตรวจสอบข้อความนี้ได้นะคะในอรรถกถามโนรถปุรณี อรรถกถาเอกาทศกนิบาต นิสสายวรรคที่หนึ่ง อรรถกถาของอเสขสูตรซึ่งมีข้อความว่า ในพระสูตรนี้ ที่ชื่อว่าเห็นโดยถูกต้องนั้นคือ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่ติดในธาตุดินน้ำไฟลมด้วยการเจริญสมถภาวนา เพราะเหตุว่าในการเจริญสมถภาวนานั้น เพ่งพิจารณาอาการสามสิบสองก็จริงนะคะแต่ด้วยความปรารถนาที่จะให้จิตสงบ ไม่ใช่เป็นการรู้เห็นว่าเป็นธรรมดาพิจารณาจนทั่วเป็นปกติแล้วจึงละการยึดถือ ในธาตุดินน้ำไฟลมได้ พยัญชนะที่ว่าที่ชื่อว่าเห็นโดยถูกต้องนั้นคือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านผู้ฟังก็อย่าเพิ่ง คิดเอาง่ายๆนะคะว่าท่านเห็นแล้ว เพราะว่าบางท่านเนี่ยค่ะเพียงพูดแค่นี้ท่านบอกว่าท่านเห็นแล้ว ไม่เที่ยงจริงๆสภาพที่ไม่เที่ยงนั่นก็เป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุขเพราะเหตุว่าดับไปแล้วหมดไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยเพราะเหตุว่าดับไปหมด เกิดขึ้นปรากฏแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นก็เป็นอนัตตาเพียงเท่านี้ค่ะบางท่านเข้าใจว่าเป็นวิปัสสนาญาณบ้างแล้วหรือบางท่านเข้าใจว่าท่านเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว แต่ท่านไม่ทราบจริงๆว่าความละเอียดของการที่จะต้องอบรมเจริญปัญญาจนประจักษ์ ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของนามธรรมและรูปธรรมนั้นต้องสมบูรณ์เป็นวิปัสสนาญาณะอย่างไร เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะที่จะต้องทั้งศึกษาและปฏิบัติจนกระทั่งเป็นความรู้ของท่านเองจริงๆตามลำดับขั้นด้วย และบางท่านก็เข้าใจด้วยว่าจะต้องอบรมจะต้องปฏิบัติจะต้องมีสติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ไม่ใช่เพียงการเข้าใจโดยการศึกษาว่านามธรรมเป็นสภาพรู้และรูปธรรมไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นบางท่าน ก็มีสติ เกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏและก็เข้าใจว่าเพียงการรู้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นก็เป็นนามรูปปริเฉทญาณนะ นี่เป็นการไม่ตรงต่อสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเพราะเหตุว่า ท่านยังไม่หมดความสงสัยว่าสภาพใดเป็นนามธรรมสภาพใดเป็นรูปธรรม เช่นในขณะที่กำลังเห็น ก็มีสิ่งที่ปรากฏทางตา และก็สิ่งนั้นจะปรากฏทางตาได้ก็เพราะมีการเห็นมีสภาพที่รู้ เห็น สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนั้นเพราะฉะนั้นการที่จะรู้ชัดจริงๆว่าลักษณะนั้นที่เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้ไม่ใช่รูปธรรมเลยเป็นอย่างไร ถ้าไม่อบรมเจริญสติจนกระทั่งมีความรู้เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งชำนาญท่านย่อมยังคงสงสัยอยู่ว่านามธรรมนั้นเป็นอย่างไรรูปธรรมนั้นเป็นอย่างไร มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งท่านถามว่า เวลาที่สติเกิดแล้วก็สงสัยว่าสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเป็นนามหรือเป็นรูป นี่เป็นความจริงนะคะเป็นการตรงต่อตัวเอง เมื่อยังไม่ใช่ความรู้ชัดไม่ใช่การประจักษ์ในลักษณะของนามธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมแล้วจะยังหมดความสงสัยไม่ได้ว่าลักษณะของนามธรรมเป็นอย่างไร ลักษณะของ รูปธรรมเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นความรู้นั้นจะต้องเจริญอบรมจริงๆเป็นความรู้ที่ละคลายความสงสัยจนกระทั่งเป็นความรู้ชัดหมดความสงสัยไม่ว่าจะมี การเห็นขณะใดสถานที่ใดอารมณ์ที่ปรากฏ เป็นอารมณ์ที่ปราณีตไม่ปราณีตเพียงใดขณะนั้นผู้ที่อบรมเจริญปัญญาจนรู้ชัดในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมแล้วจะไม่มีความสงสัยเลยว่าลักษณะรูปธรรมเป็นอย่างไรลักษณะของนามธรรมเป็นอย่างไร สำหรับการที่จะตรวจสอบว่าเป็นปัญญาที่รู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมมากน้อยเพียงใด ขณะปกติธรรมดาอย่างนี้ที่กำลังเห็นอย่างนี้ค่ะพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นปัญญาที่รู้จริงในลักษณะของนามธรรมในลักษณะของรูปธรรมหรือไม่ ในขณะนี้นะคะกำลังเห็นเนี่ยค่ะเป็นการพิสูจน์ เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าปัญญาสามารถที่จะรู้ชัดในลักษณะของนามธรรมในลักษณะของรูปธรรมหรือไม่ และสำหรับการรู้แจ้งแทงตลอดในลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นการประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไป และก็สามารถที่จะแทงตลอดในอริยสัจธรรม รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้านั้นไม่ใช่การรู้ผิดความเป็นจริงในขณะนี้ตามปกติเลย ถ้าปัญญาสามารถที่จะอบรมเจริญรู้ได้แล้ว ว่าการเห็นในขณะนี้เป็นนามธรรมอย่างไร เป็นรูปธรรมอย่างไรขณะที่กำลังได้ยินตามปกติในขณะนี้เป็นนามธรรมอย่างไรเป็นรูปธรรมอย่างไร หมดความสงสัยแล้วนะคะก็สามารถที่จะประจักษ์ความเกิดดับสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้าได้ เป็นการรู้สภาพธรรมะตามปกตินี่เอง ขอกล่าวถึงข้อความในภัททชิสูตรในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ซึ่งสมัยนั้นท่านพระอานนท์อยู่ณโคสิตารามใกล้กรุงโกสัมพี ท่านพระภัททชิได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์แล้วก็ได้สนทนาธรรมกันเรื่อง การเห็นชนิดไหนเป็นยอดของการเห็น การได้ยินชนิดไหนเป็นยอดของการได้ยิน สุขชนิดไหนเป็นยอดของสุข สัญญาชนิดไหนเป็นยอดของสัญญา ภพชนิดไหนเป็นยอดของภพ นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่า ขณะนี้กำลังเห็นอยู่ จะเป็นยอดของการเห็นได้ไหม ในขณะที่กำลังเห็นอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตาม การเห็นในขณะนี้จะเป็นยอดของการเห็นได้ไหม ภพในขณะนี้จะเป็นยอดของภพได้ไหม ที่ได้เกิดมาแล้วเนี่ยค่ะ ในขณะที่กำลังเป็นอย่างนี้ ซึ่งข้อความในอรรถกถามโนรถปุรณี มีข้อความอธิบายว่า บทว่า ยถาปัสสโต ความว่า จะเป็นอิทธารมหรืออนิฏฐารมมีอยู่โดยอาการใด สำหรับผู้เห็นอยู่ซึ่งอารมณ์นั้นโดยอาการนั้นชื่อว่ายถาปัสสโต ไม่ใช่ว่าต้องเลือกอารมณ์ว่าจะต้องเป็นอารมณ์ที่ดีๆเท่านั้นนะคะ หรือว่าต้องเป็นอารมณ์ที่ ไม่เป็นปัจจัยให้เกิดสุขเวทนาโสมนัสเวทนา แต่ว่าไม่ว่าสภาพของอารมณ์นั้นจะเป็นอิทธารมณ์หรืออนิฏฐารมณ์อย่างไรก็ตาม สภาพของอิทธารมณ์หรืออนิฏฐารมณ์นั้นมีอยู่โดยอาการใด สำหรับผู้เห็นอยู่ซึ่งอารมณ์นั้นโดยอาการนั้นชื่อว่ายะถาปัสสโต ไม่ต้องบิดเบือนเป็นอย่างอื่นเลย ตามความเป็นจริงในขณะนี้ ตามปกติอย่างนี้เอง หลายบทว่า อนันตราอาสวานังคโยโหติ ความว่า ความเป็นพระอรหันต์ย่อมบังเกิดขึ้นโดยลำดับนั่นเอง กำลังเห็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นอิทธารมหรืออนิฏฐารมณ์ก็ตาม สามารถที่จะดับกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้โดยลำดับต่อจากจักขุทวารวิถีที่เห็นนี่เอง เป็นปกติจริงๆ เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งอริยสัจธรรม เป็นเรื่องของการอบรมปัญญาที่จะให้ประจักษ์ การเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม ที่กำลังเกิดดับเป็นปกติ และถ้าขณะนั้นสามารถที่จะดับกิเลสได้ ขณะที่เห็นนั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดับกิเลสได้ โดยลำดับต่อจากการเห็น การเห็นนั้นเป็นยอดของการเห็น หรือว่าภพที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมต่อจากทางตาที่กำลังเห็น ทางหูที่กำลังได้ยิน ตามปกติตามความเป็นจริง ก็เป็นภพที่เป็นยอดของภพทั้งหลาย ข้อความในอรรถกถามีว่า พระอรหันต์นั้นของบุคคลนั้นชื่อว่า มีในลำดับแห่งจักขุวิญญาณ คือลำดับต่อจากจักขุทวารวิถีนั่นเอง แม้ในการได้ยิน ก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปกติธรรมดาจริงๆเป็นเรื่องที่ว่าปัญญารู้แล้วหรือยังเท่านั้น ถ้ายังก็อบรมต่อไป เหมือนกับผู้ที่เวลาที่สติเกิด เพิ่งเริ่มเจริญสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นก็เกิดความสงสัยว่านี่เป็นลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรม สิ่งที่กำลังปรากฏนี่ค่ะ ต้องอบรมเจริญไปตามปกติตามความเป็นจริงทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะค่อยๆละคลายความสงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม แต่ไม่ใช่ว่าโดยการบิดเบือนสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏด้วยความต้องการด้วยความปรารถนาที่จะข้ามไป ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย และบางท่านก็อาจจะสงสัยนะคะ เพียงรู้อย่างนี้หรือจะทำให้รู้ชัดจนสามารถที่จะประจักษ์ความไม่ใช่ตัวตน ของนามธรรมและรูปธรรมทางมโนทวารวิถีประจักษ์ความเกิดดับ สามารถที่จะละคลายความยินดีพอใจในนามธรรมและรูปธรรมได้ ถ้าสติเกิดและความรู้ค่อยๆเกิดนั่นเป็นหนทางแล้วที่จะทำให้รู้ชัด เหมือนกับการเพาะปลูก ถ้าท่านปลูกเม็ดลงไปในดิน ท่านมองเห็นต้นท่านมองเห็นก้านท่านมองเห็นกิ่งท่านมองเห็นใบท่านมองเห็นดอกท่านมองเห็นผลในเม็ดบ้างไหม ยังไม่ปรากฏเลย แต่เมื่อท่านทนุบำรุงต่อไป จนกระทั่งเกิดเป็นต้นเกิดเป็นกิ่งก้านใบดอกผลย่อมเกิดขึ้นได้ในภายหลังฉันใด การอบรมเจริญปัญญาก็เช่นเดียวกันค่ะชั่วขณะแรกๆที่สติเกิดและยังไม่รู้ชัดในลักษณะของนามธรรม ยังไม่แยกขาดออกจากลักษณะของรูปธรรมแต่อาศัยการเกิดขึ้นเนืองๆเพิ่มเป็นความรู้ขึ้น